เออ น่ากลัวจุงเบย ไม่กล้าเข้าไปนะครับ หลอนหลอนเกิน
แอบแอบดูนิดนึง
สวัสดีครับ มาต่อกันที่ไต้หวัน อี พี สาม จากหน้าวัดหลงซานให้มาตามกำแพงทางด้านขวา เราจะพาไปสถานที่แห่งหนึ่ง เดินตรงไปตามถนนเล็กๆใต้ตึกแถว อากาศในเดือนมกราค่อนข้างหนาวเย็น ทำให้ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางด้วยเท้า มาจนถึงแยกไฟแดงที่บางครั้งอาจจะทำให้เราต้องหยุดรอ แต่ก็เป็นจังหวะที่ทำให้เราได้ย้อนดูสิ่งที่ผ่านมา เมื่อไฟเขียวมาเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป และที่นี่ก็คืออดีตในปัจจุบัน ย่านประวัติศาสตร์ เปาผีเหลียว ตั้งอยู่ถนนคังติ้งหมายเลข หนึ่งเจ็ดสาม ในเขตว่านหัวไทเป เป็นถนนย่านร้านค้าและหมู่บ้านโบราณเก่าแก่ตั้งแต่ยุคจักรวรรดิญี่ปุ่น ช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ลองเดินมาดูข้างในกัน ที่ผนังเหมือนเอาภาพนิตยสารมาติด ไม่เข้าใจเนื้อหาเราเดินผ่านเพื่อสำรวจต่อไป แต่ถึงบางอ้อเมื่อแอบเหลือบเห็นป้าย ไทเป ฟิล์มเฟสติวัล ส่วนห้องนี้เป็นห้องโล่งๆ แต่ก็เผยเห็นภาพอิฐแดงและปูนเปื่อยแนวล็อบ ตัวอาคารยังคงรูปแบบสมัยราชวงศ์ชิง ผสมผสานกับสถาปัตยกรรมแบบญี่ปุ่น รูปแบบอาคารก่อด้วยอิฐแดง ลองแวะเข้าสำรวจอาคารนี้หน่อย ผนังอิฐแดงแสงไฟสีเหลืองอำพันเพิ่มความวินเทจ ดูคอนทราสต์กับหน้าจอทัชสกรีนที่ทันสมัย แวะดูหน่อยว่ามีอะไร หน้าจอบอกเกี่ยวกับความเป็นมาที่น่าสนใจ ของสถานที่ต่างๆในหน้าจอนี้ มีจัดบอร์ดนิทรรศการเหมือนสมัยวัยเรียน เหมือนจะมีตู้ไม้ตั้งอยู่ เดินไปสำรวจกันต่อ มาดูว่าเขาเอาอะไรมาโชว์นะนิทรรศการตู้แดงสื่อถึง social landscape โดยใช้ตู้แดงแสดงเชิงสัญลักษณ์ ภูมิทัศน์ทางสังคม สื่อสารเชื่อมโยงระหว่างผู้คน ถึงจะคล้ายคลึงกันแต่ก็มีเอกลักษณ์ที่หลากหลาย นั่นคือตู้แดงเสมือนเป็นส่วนหนึ่งที่เก็บความทรงจำ ส่วนนี้น่าจะเป็นโซนประชาสัมพันธ์ มีเครื่อง เอ อี ดี สำหรับการช่วยเหลือฉุกเฉิน อย่าลืมแวะประทับตายางเป็นที่ระลึกนะ ทุกคนคงยังไม่ลืมวิกฤตการณ์โควิด เดินเข้ามารำลึกถึงความยากลำบากในครั้งนั้น เป็นวิกฤตการณ์ที่ทำให้เกิดความสูญเสียอย่างรุนแรง และทำให้เกิดการใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ นั่นก็คือ New Normal นั่นเอง โปสเตอร์หนังถูกออกแบบให้ดูย้อนยุค หรือจะมีการจัดฉายจริงๆ แต่เราไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหน เหล่าพุ่มไม้ประดับสีสันตัดกับผนังอิฐ
เข้าไปดูนี้ดู
เขายังก่อสร้างไม่เสร็จหรือเปล่า
ไม่เขาทำเป็นไอ้นี่เฉย
แต่เขาเปิด
เออคือห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ หลอนเหมือนกันนะเนี่ย น่ากลัวจุงเบย ใครจะเข้าไปห้องสีดำไหมไม่กล้าเข้า เข้าไปแล้วมีอะไรโผล่มาไหม ไม่กล้าเข้าไปหลอนหลอนเกิน ไม่ใช่ทีวี อันนี้เป็นคาสามก็คือ เป็นให้กับ Family พ่อแม่ลูกหรือว่าคนติดตามก็ได้นะที่มีเด็ก ก็ให้มาขึ้นที่ รถไฟหมายเลขสามนะ
เรากำลังไปอนุสรณ์เจียงไคเชคนะครับ นั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียวมา
ออกที่ เอ็กซ์ สิบห้า ครับ
เราสามารถนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียวหรือสีแดงก็ได้นะครับ นักดนตรีเปิดหมวกมีชีวิตเพื่อดิ้นรนไม่แบมือขอเงินใคร ป้ายทางออกหมายเลขห้านำทางไปยังจุดหมายถัดไป
เอ็กซ์ สิบห้า Discover Taipei National Taiwan Museum
ใช่ไหมคะทางนี้ใช่ไหม
อ่าเนี่ย Guide of เจียงไคเชค memorialhall ถูกแล้ว
ตรงนี้น่าจะเป็นสวนไม่ใช่ทางเข้านะ สวนจะโอบล้อมอนุสรณ์สถานแบบในภาพนะครับ ทางเข้าต้องไปข้างๆ ประตูหน้าสวน
อุ้ยฝนตกฝนตก
ดูบอกอยากกินไอติมกล้วย
อืม อืม ฝนตกแล้ว เนี่ยเข้าด้านหน้าก็คือเข้าด้านนี้ ต้องไปเข้าด้านนู้น เอาเข้าตรงนี้ได้มั้ง เขาไม่ให้รถเข้าเฉย
อยู่
อ่า เขาห้ามรถยนต์เข้า ห้าม ห้ามยานพาหนะเข้า แต่คนเข้าได้
ตรงนี้คือโรงละครแห่งชาติ
อือฮึ โอ้ ใหญ่มากเลย เขาซ้อมเต้นกัน นี่ไง
เจียงไคเชค memorialhall สร้างเพื่อรำลึกถึงอดีตประธานาธิบดีเจียงไคเชค ประกอบด้วยสวนล้อมรอบอนุสรณ์สถาน และซุ้มประตูใหญ่ด้านหน้าจัตุรัสเรียกว่าประตูแห่งเสรีภาพ และประกอบด้วยหอแสดงดนตรีแห่งชาติ
กำลังเปลี่ยน
และโรงละครแห่งชาติ ส่วนที่เห็นข้างหน้าก็คือสวนจัตุรัสเสรีภาพ และอาคารหลักอนุสรณ์สถานเจียงไคเชค ลานภายในจัตุรัสถูกออกแบบให้เป็นลานกิจกรรม โรงละครแห่งชาติใช้สถาปัตยกรรมแบบพระราชวังจีนโบราณ เสาสีแดงขนาดใหญ่และโครงสร้างไม้วิจิตรงดงาม ประดับด้วยสัตว์มงคลและมังกรตามสันหลังคา บันไดด้านหน้าอาคารปรับเปลี่ยนเป็นอัฒจันทร์ที่นั่งชมการแสดงได้ ส่วนหอแสดงดนตรีแห่งชาติออกแบบด้วยสถาปัตยกรรมเดียวกัน หลังคาทั้งสองอาคารเป็นแบบจีนโบราณ ที่ใช้กับพระราชวังโบราณและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยแนวคิดอี้เตี่ยนซานติ่งหรือยอดเขาเดียว ซุ้มประตูแห่งเสรีภาพหรือ Liberty Square Gate สร้างจากหินอ่อนเพื่อสื่อถึงประชาธิปไตยและความหวัง
เราจะไปดูทหารเปลี่ยนเวรยามกันนะครับ ของชาติไต้หวัน อนุสรณ์สถานเจียงไคเชคนะครับ
เราไปที่อาคารหลักที่ตั้งรูปปั้นท่านเจียงไคเชค ผสานสไตล์จีนดั้งเดิมกับเทคนิคตะวันตกโดยหยางโชเจิ้งเป็นสถาปนิก อาคารขาวคือดวงอาทิตย์และความบริสุทธิ์หลังคาสีน้ำเงินเข้มคือท้องฟ้า ออกแบบแยบยลสีขาวน้ำเงินคือธงไต้หวัน หลังคาแปดเหลี่ยมเลขมงคลอุดมสมบูรณ์และโชคดี บันได แปดสิบเก้า ขั้นคือสิริอายุรวมของท่านเจียงไคเชค ลานหน้าโถงมองเห็นบริเวณโดยรอบได้อย่างชัดเจน เราเข้าไปในโถงอาคารกันครับ คนเยอะมากเนื่องจากใกล้เวลาพิธีเปลี่ยนเวรยามทหาร ไปสักการะรูปปั้นท่านเจียงไคเชคกันก่อนครับ ลักษณะเป็นรูปปั้นสำริดขนาดใหญ่ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศทางไปจีนแผ่นดินใหญ่ สะท้อนความปรารถนาที่จะรวมชาติ บริเวณผนังและพื้นใช้หินอ่อนสีขาวและเทาอ่อน มีทหารเวรยามประจำการอยู่ทั้งสองข้างของรูปปั้น เพดานทำจากไม้สนไซเปรสขัดซ้อนทับกันเป็นตารางสี่เหลี่ยม โดยมีสัญลักษณ์พระอาทิตย์บนท้องฟ้าสีคราม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์พรรคก๊กมินตั๋งและธงชาติไต้หวัน การออกแบบลงตัวกับผนังหินอ่อนและพื้นแกรนิต หนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่คือพิธีเปลี่ยนเวรยามทหาร มีทุกๆ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น แต่ปัจจุบันได้ถูกย้ายไปทำพิธีนอกอาคาร ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากเหตุผลด้านการเมือง เพื่อลดการบูชาอำนาจนิยมและส่งเสริมประชาธิปไตย ลักษณะการเดินช้าพร้อมเพรียงและสง่างาม พิธีนี้ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที รอบนี้รอบสุดท้ายของวันจึงเพียงรวมกองไม่มีการสับเปลี่ยนเวรประจำการ มาด้านล่างอาคารหลักกันครับ ช่วงท้ายจะพาไปดูจุดขึ้นลิฟต์กันด้วยนะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เสียค่าเข้า ช็อปแมว
ฟิกเกนดอร์ อ๋อ มันเป็นหยอดเหรียญ หยอดเหรียญ
เหมือน ticket เนี่ยเขาเขียนไอ้ ticket คือตั๋ว
ไม่ มันเป็นไอ้นี่ กะ กาชาปอง มันคือกาชาปอง ยังไม่เลือกรูป ได้เป็นตัวนี้
ไหนชี้โชว์หน่อย
เข้าจากตรงนี้ครับ มันจะมีลิฟต์ ขึ้นไปชั้นสี่อยู่ มีป้ายบอก ตรงนี้ ตรง ticket เจอ ticket ตรงนี้ก็คือให้เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ฮะ มันจะมีลิฟต์ ป้ายบอกอยู่ว่าลิฟต์อยู่นี้ นี่ เจอตรงนี้ก็คือลิฟต์ ชัดเจนครับ ไม่ต้องเดินขึ้นบันไดนะครับ สำหรับคนไม่พร้อม ขึ้นไปก็จะถึงชั้นสี่พอดี ถ่ายวิดีโอตอนคืน นี่เดินออกมา ขากลับนะครับ เปิดไฟแล้วสวยงามมาก ตามหาร้านต้นตำรับชาไข่มุกไต้หวันนะครับ เราเข้าตรง National Concert Hall นะครับ เป็นตึกด้านซ้ายมือนะครับ แต่ว่าวันนี้ดูแล้วร้านน่าจะปิด เมื่อกี้เห็นขนมที่เป็นรูปหมาน่าซื้อเดี๋ยวค่อยเอาไปดูว่าเป็นยังไง
Thank you. Wait five minutes.
Yes. Five minutes.
Excuse me. Do you know where is? Oh, close. Close. Uh. Next, next, uh, Thursday. Thursday. Uh.
ใส่ในพิมพ์นะ ตอนนี้ของเราอยู่ในพิมพ์ โดนแกะไปแล้ว ยังเหลือตรงนี้ ของเราอยู่ที่นี่ อ๋อ โอเค thank you.
You.